สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาติดตามข่าวภาคค่ำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะคะ คุณผู้ชมยังคงอยู่กับคุณวีระศักดิ์ขอบเขต ดิฉันปัทมาพรหานชันชัยค่ะ
ครับข่าวภาคค่ำวันนี้คงต้องเกาะติดสถานการณ์สองเหตุการณ์ใหญ่ๆด้วยกันนะครับเหตุการณ์หนึ่งคือต่อเนื่องมาจากเมื่อช่วงเย็นวานนี้นั่นคือเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่จังหวัดเชียงรายครับส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเรื่องของเหตุระเบิดในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ค่ะ ค่ะ ซึ่งก็มีอยู่สองจุดด้วยกันนะคะ
ครับซึ่งท่านผู้ว่าก็มาแถลงข่าวขอแก้ข่าวนะครับว่าความเข้าใจหรือว่าในโลกของโซเชียลมีเดียบางทีนั้นไปค่อนข้างจะไกลกันพอสมควรนะครับเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดในช่วงของข่าวภาคค่ำวันนี้ครับหลายหน่วยงานก็จะส่งเจ้าหน้าที่เร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวนะครับขณะที่กระทรวงวัฒนธรรมเร่งสำรวจความเสียหายของโบราณสถานในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ สถานีเครื่องส่งโทรทัศน์ของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายได้รับความเสียหายที่บริเวณตัวอาคารสำนักงานและอุปกรณ์เครื่องส่งบางตัวโดยล่าสุดนั้นอาจต้องปิดให้บริการชั่วคราวเพื่อซ่อมแซมอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสามเดือนและอาจทำให้พื้นที่รับชมรายการโทรทัศน์บางส่วนไม่สามารถรับชมได้ ทางด้านนายสนธยาคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่าครบพระธาตุหลักๆที่จังหวัดเชียงรายเสียหายได้แก่พระธาตุจอมกิตติซึ่งเป็นพระธาตุหลวงส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ได้แก่พระธาตุกิตติซึ่งตั้งอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลจังหวัดเชียงใหม่และพระธาตุดอยสุเทพ ขณะที่จังหวัดลำพูนได้แก่พระธาตุหริภุญชัยแต่คาดว่าเสียหายไม่มากเพราะมีการบูรณะอย่างต่อเนื่อง พันเอกวินไทยสุวารีรองโฆษกกองทัพบกกล่าวว่าตอนนี้กองทัพบกเตรียมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ไว้แล้วจำนวน สิบเก้า กองร้อยและส่งชุดช่วยเหลือประชาชนจากทหารกองทัพภาคที่สามเข้าไปดูแลดูแลเหตุเฉพาะหน้าและจะให้หน่วยงานในพื้นที่จัดชุดประเมินภัยพิบัติเข้าไปประสานกับจังหวัดต่างๆที่ได้รับผลกระทบเพื่อตรวจสอบความเสียหายและวางแผนให้การช่วยเหลือ พลตำรวจตรีปิยะอุทาโยโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เรียกประชุมด่วนพร้อมกับสั่งการให้ตำรวจภูธรภาคห้าตั้งกองอำนวยการที่อำเภอแม่ลาวขณะเดียวกันนั้นตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบสองได้เข้าประจำพื้นที่สามจุดคือที่จังหวัดเชียงรายคือที่อำเภอแม่ลาวอำเภอเมืองและอำเภอพานเพื่อช่วยเหลือประชาชนและสำรวจความเสียหายเบื้องต้นพบว่ามีโรงพักของสภ.แม่ลาวเสียหาย นายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าเหตุแผ่นดินไหวส่งผลให้โรงพยาบาลเชียงรายได้รับความเสียหายอาหนึ่งอาคารโรงพยาบาลแม่ลาวอาคารผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในเสียหายส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่โรงพยาบาลนครพิงค์ได้รับความเสียหายเล็กน้อย ด้านนายฉัตรชัยพรหมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระบุว่าได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการร่วมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติเพื่อเป็นศูนย์กลางประสานให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพร้อมกับจัดส่งเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็วลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยและสั่งให้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยกรณีโยกย้ายเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติวันพรุ่งนี้ในเวลา สิบสองนาฬิกา องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกนั่งบัลลังก์ไต่สวนพยานจำนวนสี่ปากในคำร้องให้วินิจฉัยสถานภาพการเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกรณีแต่งตั้งโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติโดยมีคำสั่งนัดคู่ความฟังคำวินิจฉัยวันพรุ่งนี้เวลา สิบสองนาฬิกาโดยศาลไม่อนุญาตให้นายกรัฐมนตรีส่งเอกสารปิดคดีเพิ่มเติมและไม่อนุญาตให้สืบพยานเพิ่มเติมเพราะข้อมูลเพียงพอแล้วโดยศาลใช้เวลาเกือบสี่ชั่วโมงในการไต่สวนคู่ความและพยาน คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้พิจารณาในสามประเด็นคือศาลปกครองได้มีคำพิพากษาว่านายกรัฐมนตรีแต่งตั้งนายถวิลเปลี่ยนศรีไม่ชอบด้วยกฎหมายหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านายกรัฐมนตรีมีความผิดคณะรัฐมนตรีจะมีความเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่และหากศาลรัฐธรรมนูญให้นายกรัฐมนตรีและครม.สิ้นสภาพก็จำเป็นต้องเร่งแต่งตั้งให้มีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ทันทีหรือไม่ สำหรับการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญในการวินิจฉัยวันพรุ่งนี้มีสี่แนวทางคือนายกรัฐมนตรีไม่ได้กระทำผิดรัฐธรรมนูญนายกรัฐมนตรีกระทำผิดรัฐธรรมนูญเพียงผู้เดียวนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีที่พิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายกระทำผิดรัฐธรรมนูญและนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบันกระทำผิดรัฐธรรมนูญ